นี่นะครับเราอยู่ที่เขื่อนพระราม 6นะครับ สำหรับเขื่อนพระราม 6นะครับเป็นเขื่อนทดน้ำแห่งแรกของประเทศไทยนะครับ ก็สำหรับประวัติความเป็นมานะครับ สร้างปิดกั้นแม่น้ำป่าสักที่คุ้งยางนงตำบลท่าหลวงอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับ
นี่นะครับก็จะเป็นสะพานเหล็กนะครับ ด้านล่างก็จะเป็น ประตูระบายน้ำนะครับ มีลวดสลิงเส้น ใหญ่มากเลยนะครับ ประตูระบายน้ำ ประตูชื่อประตูพระนารายณ์นะครับ นี่ครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณ ด้านท้ายเขื่อนอีกฝั่งหนึ่งของ เขื่อนพระราม 6นะครับ วัดที่เราเห็นอยู่ไกลๆตรงนู้นก็คือ วัดสตือนะครับ หากมีโอกาสเราก็ลองไปเยี่ยมชม ไหว้สักการะ หลวงพ่อ องค์ใหญ่นะครับ ผมก็จำชื่อท่านไม่ได้นะครับว่า ใช่หลวงพ่อโตหรือเปล่านะครับ บริเวณนั้นก็คือสะพานนะครับที่เราเห็นอยู่ไกลๆ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าสะพาน มิตรภาพหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับก็คือกั้นระหว่างสองวัดนะครับ ตรงนู้น ใครที่มาเที่ยววัดสตือนะครับถ้าเกิดว่าไม่อยากให้รถติดหรือว่าหาที่จอดรถไม่ได้นะครับก็ ให้มาจอดรถอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เดินข้ามสะพาน เหล็กตรงนั้นไปนะครับก็จะได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะครับสวยงามอยู่นะครับ ปกติแล้วนะครับก็ ถ้าหากไม่มีโควิดนะครับบริเวณนี้ก็จะมี พี่ๆนะครับมา ตกปลากันตรงนี้ครับเต็มไปหมดเลยนะครับแต่ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีคนมาเที่ยว ก็จะเสียวๆหน่อยๆนะครับ เพราะว่ามองเห็นประตูน้ำด้านล่างนะครับ เป็นแค่ลวดเหล็กอย่างเดียว ตรงนั้นก็จะเป็นทุ่นนะครับที่ คอยกั้นไม่ให้ เศษไม้หรือเศษผักตบชวาเข้ามายังประตูระบายน้ำนะครับ แต่เราก็จะเห็นนะครับมันก็ยังมีเศษไม้หรือ เศษขยะนะครับมาติดอยู่หน้าประตูระบายน้ำจนได้นะครับ ก็มีบางส่วนที่ได้ลอดออกเข้ามาได้ นะครับเราอยู่ที่เขื่อนพระราม 6นะครับ สำหรับเขื่อนพระราม 6นะครับเป็นเขื่อนทดน้ำแห่งแรกของประเทศไทยนะครับ ก็สำหรับประวัติความเป็นมานะครับ สร้างปิดกั้นแม่น้ำป่าสักที่คุ้งยางนมตำบลท่าหลวงอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ โดยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงประกอบพิธีเปิดเขื่อนเมื่อ วันที่ 29 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2467 พระราชทานนามว่าเขื่อนพระเธียรราชานะครับ และโปรดเกล้าให้เปลี่ยนชื่อเป็นเขื่อนพระราม 6 เมื่อวันที่ 1 ธันวาคม ปี 2467 นะครับ มีบานเหล็กขนาดกว้าง 12.5 เมตร สูง 7.80 เมตร จำนวน 6 ช่อง โดยยกเขื่อน วัดตั้งแต่พื้นท้องแม่น้ำขึ้นมาสูง 22.77 เมตรนะครับ สามารถ เก็บกักน้ำได้สูงสุดที่ระดับ 7.80 เมตร ระบายน้ำทิ้งท้ายเขื่อนได้สูงสุด 180 ลูกบาศก์ ต่อวินาทีนะครับ ค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างทั้งสิ้น ประมาณ 16 ล้านบาทนะครับ เมื่อ ปี 2467 นะครับ สมัย รัชกาลที่ 6 นะครับ ตอนนี้ก็ผ่านมา 4 รัชกาลแล้วนะครับ เดี๋ยว เรา ไปดูบริเวณท้ายเขื่อนกันบ้างนะครับ ก็เกือบ100 ปีแล้วนะครับ เขื่อนตรงนี้ จาก 2467 ถึงปัจจุบัน 2464 ก็อีก 3 ปีนะครับ ตอนนี้ก็ได้ 97 ปีแล้วนะครับ นี่ ตรงนี้จะเป็นบริเวณท้ายเขื่อนนะครับ ฝั่งนี้ ประตูน้ำที่คนบานนะครับ เมื่อกี้เราแอบเห็นพี่ๆ เจ้าหน้าที่นะครับ ที่ใช้โป๊ะ มาอยู่บริเวณหน้า ประตูระบายน้ำนะครับ พี่ๆเขาน่าจะมาเก็บผักตบชวาหรือเศษไม้นะครับ เดี๋ยวเราไปแอบดูกันนะครับ ว่าพี่ๆเขาทำอะไรครับ เราไปดูด้วยกันนะครับ แล้ว ก็ไปชมดูบริเวณโดยรอบด้วยนะครับ ว่า สวยงามแค่ไหนนะครับ อากาศร้อนนะครับ ไม่มีคนนะครับ ช่วงนี้ คนต่างจังหวัดก็มาเที่ยวไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่ามีโควิด เราคนอยุธยา แล้วก็ต้องมาเที่ยว แถวๆนี้แหละครับ ใกล้ๆบ้าน นี่ครับ เราจะเห็นประตูน้ำบานนี้ปิดนะครับ ระดับน้ำด้านบนก็จะสูงมากนะครับ ต่างกันหลายสิบเมตรอยู่นะครับ น้ำนี่คือน้ำด้านล่างนะครับกับน้ำด้านบน นู่น
เดี๋ยวเราเดินขึ้นสะพานไปอีกฝั่งดีกว่านะครับ ตอนนี้อากาศเริ่มร้อนแล้วนะครับ บ่าย 2 โมงที่ผมมานะครับ ก็ร้อนน่าดูอยู่เหมือนกัน เดินตรงนี้ หวาดเสียวอยู่นะครับ เป็นรูๆอยู่ตรงนี้ เด็กๆนี่มาเดินไม่ได้นะครับ เท้าอาจจะหลุดเข้าไปตรงนี้ได้ เรามาดูพี่ๆที่เขาเอาโป๊ะมานี่จากสังเกตแล้วไม่น่าใช่มาเก็บผักตบนะครับ เพราะว่ามีตัวเนี่ยครับเครื่องไอ้ที่ทำออกซิเจนด้วยน่าจะเป็น ชาวบ้านที่เขามาหาสมบัติมากกว่านะครับคือเขาจะงมไปข้างใต้น้ำแล้วก็ งมดูว่ามีอะไรมาตกค้างอยู่ตรงหน้าเขื่อนบ้างนะครับ เนี่ยเขาใช้ไอ้ตัวอะไรเนี่ยเครื่องตรงนี้ครับยึดไว้กับไอ้ตัวฐานของเขื่อน ก็เท่าที่ดูใน โป๊ะเขาเนี่ยก็ไม่มีอะไรเก็บมาเลยนะครับมีแบบเป็นที่พัก เฉยๆ เราเดินกลับไปอีกฝั่งหนึ่งดีกว่าครับ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปให้ผมสวัสดีครับ